สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตอยู่เรื่องหนึ่งครับ ผมเองก็ป่วยนะครับ ป่วยเป็นอะไรครับ เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ มีอาการปวดร้าวลงขา แล้วก็ชาจนถึงปลายเท้า เดินได้ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ต้องนั่งพัก แล้วก็เดินสลับกันไปนะครับ สาเหตุจากอะไรครับ ก็สาเหตุจากเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรืออาจจะเป็นจาก ออฟฟิศซินโดรมนะครับ ก็ กล้ามเนื้อสะโพกหดตัวทับเส้นประสาททำให้เกิดอาการอย่างนี้นะครับ แล้วรักษาไหมก็รักษาครับ ก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ หมอให้ยาทานก็ทานนะครับ ประคองมาได้ แล้วก็มาเจอโชคดีมาเจอ หมอกายภาพท่านหนึ่งท่านก็ แนะนำนะครับ ท่านรักษาบำบัดให้แล้วก็ท่านแนะนำให้เดินสั้นๆนะครับ เดินเรื่อยๆ ตอนแรกๆนะครับ มันทรหดจริงๆ ปวดจริงๆ แต่ว่าต้องกัดฟันเดินนะครับ เดินไปเรื่อยๆๆๆๆมันก็ดีขึ้นนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็สามารถวิ่งได้มินิ มาราธอนได้นะครับ แต่ว่าเวลาอย่าไปพูดถึงนะครับ เราก็ วิ่งตามสภาพร่างกายของคน สูงวัยนะครับ และสิ่งที่มันทำให้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงเวลาเกือบสามเดือนที่ผ่านมาก็คือผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมได้สมัครเป็นตัวแทนของบริษัทดีไอคอนหรือว่าเป็น partner ของบริษัทดีไอคอนครับ แม่ทีมนะครับเขาก็แนะนำให้ผมทาน บูมคอลลาเจนเนี่ยครับเนี่ย เขาบอกว่ามันดีต่อกล้ามเนื้อและข้อต่อนะครับ แล้วก็รวมทั้ง ผมเล็บผิวหนังนะครับ นอกจาก มันมีคอลลาเจน คอลลาเจนนั้นมันก็ของเราว่าอายุมากๆ มันก็ร่างกายผลิตน้อยไป เราต้องทานคอลลาเจนเพื่อไปบำรุงพวกนี้ และอีกอย่างหนึ่งในบูมคอลลาเจนเนี่ยมันมีทั้งไดเปปไทด์และไตรเปปไทด์ซึ่งทำมาจากเกล็ดปลาน้ำจืด รวมทั้งมีสารอาหารอื่นๆอีกตั้ง สามสิบหก ชนิด ผมก็ทดลองทานดู ตอนแรกๆก็ทานแค่สองสองซอง ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แล้วก็ ก็ฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็อยู่ระหว่างการศึกษานะครับ เราก็ไม่รู้จริง มาอยู่วันหนึ่งบอสก็บอกว่า เราต้องทาน ผลิตภัณฑ์นะครับ ให้เป็นผลผลิตของผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็ทานให้ถูกถึงที่ ผมก็ ไตร่ตรองอย่างรอบคอบแล้ว แล้วมานั่งศึกษาในรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ของเดียคอนทั้งแปดชนิดนะครับ ก็ ถึงบางอ้ออ๋อ เราต้องทานอย่างนี้นี่เองเลย ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการกินนะครับ ก็ตอนเช้าหลังจากตื่นนอนมาก็ ทานนี่ครับ ฉีกสองซองใส่ขวดน้ำ แล้วก็วิ่งไปด้วยจิบไปด้วย ทานไปด้วยนะครับ กลับจากวิ่งเสร็จมาพักหน่อยนึง ก่อนอาหารเช้าก็ทานรูมกาแฟนะครับ กาแฟ รูมกาแฟนะครับ ทานกาแฟเสร็จตอนสิบโมงก็ ทาน เม็ดฟู่นะครับ ชะลอวัยนะครับ ตอนบ่ายก็ทานกาแฟซองหนึ่งตอนเย็นวันไหนวิ่งเยอะก็ทานเวย์โปรตีนเพื่อไป เสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มันสึกหรอนะครับ ตอนหัวค่ำนะครับก่อนนอน นะครับก็ทาน ไฟเบอรี่แล้วก็คอลลาเจนนะครับ ระหว่างกลางวันวันไหนก็ อมนะวิตามินซีแล้วก็สลับกับกลูต้าช็อตนะครับ ทานครบถ้วนนะครับ ผลที่ได้ก็คือท่านดูสิครับหน้าตาผมผิวนะครับดีขึ้นแถมวิ่งได้เยอะด้วยนะครับก็มาเรียนให้ท่านทราบทุกท่านทราบนะครับว่าถ้าท่าน สนใจนะครับผมก็แนะนำให้ท่านได้ถ้าท่านเป็นอย่างน้อยเป็นวิทยาทานให้กับท่านไป ดูแลตัวเองนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อผมได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สี่ นะครับยินดีให้คำแนะนำแล้วก็เชิญร่วมทีมงานนะครับก้าวไปสู่ความมั่นคงและมั่งคั่งที่ดิไอคอนครับสวัสดีครับ